สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวทองอยู่เฮือนอยู่ซาน เพิ่งไปรับลูกชายมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิมาเตรียมเฮ็ดกับข้าวก่อน เฮ็ดกับข้าวให้ลูก มื้อนี้สิเฮ็ดข้าวผัดเนาะ เฮ็ดข้าวผัดกุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปรับลูกชายมาแล้วก็ได้ สิมาเฮ็ดข้าวผัดกุ้งให้เพิ่น ทางน้องสาธิต ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ แดดคักแดดแน่เนาะ ซื้อกุ้งมาบ่ได้ฮอดโลดอกพ่อแม่พี่น้อง ซื้อมาประมาณ ซื้อมาพอดีใส่ผัดเนาะ สิเฮ็ดข้าวผัดให้เพิ่นนั่นแหละ ข้าวผัดกุ้งว่ะ เฮ็ดผัดกะเพราให้เพิ่นมื้อเช้านี้เนาะ ก็เลยสิมาผัดกุ้ง เฮ็ดไว้ตอนแลง ไว้เพิ่นกิน กินตอนแลงแน่ แล้วก็เอาไปโรงเรียนแน่ สาวทองบ่ค่อยได้กินดอก ส่วนมากสิเฮ็ดให้แต่ลูกเนาะ ไปรับลูกมาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหลายเลย เฮ็ดเพื่อมื้ออื่นเลย เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดแล้ว เพิ่นก็กินตอนแลงแน่ แล้วก็กินนั่นมื้ออื่นแน่เนาะ ไปโรงเรียน ลูกเอ้ย สาธิต จะเฮ็ดหยังลูก เข้าห้องน้ำ ตอนแรก อันนี้สิเฮ็ดให้เพิ่นกินตอนแลงพร้อมพ่อแม่พี่น้อง สองเวลาเนาะ ตอนเช้ามื้ออื่นเฮาก็บ่ต้องเฮ็ด ต้องสิผัดใส่กุ้ง น้องสาธิตเพิ่นมักกินเนาะ แต่ว่าส่วนตัวของสาวทองบ่ค่อยกินกุ้ง เป็นคนขี้คร้านแกะ แต่ว่าเฮ็ดให้ลูกกินเฮ็ดได้อยู่ ไปเด้อ โทรมา ฮัลโหล มาแล้ว เออ ฮะ นอนบ้าหยัง จักละบ่ จักแล้ว เออ กะจักแล้วแหละ เดี๋ยวสิไปดอก เออ ป้าจ้อยโทรมา ตำบักหุ่งกว่าเพิ่นว่า อยากกินตำบักหุ่งนะฮะเนาะ ผัวเพิ่นอยากกินตำบักหุ่งติ ซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามีหยังก็กินนำกันเนาะ มีหยังก็กินนำกันซี้ละ ถ้าสาวทองบ่ไปเพิ่นก็โทรมา มื้อนี้ก็คือว่าอยู่หั่นเบิดมื้อแหละ แต่ว่าสาวทองนั่นเพิ่นไปฮับลูกมาเนาะ ไปฮับลูกแล้วก็ขึ้นมาเฮือนเลยมื้อนี้ บ่ได้แวะหาเพิ่น เพิ่นไปนานะ บ่ได้แวะหาเพิ่น ก็เลยแบบขึ้นมาแล้วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกก่อน ก็เลยโทรมานำซะ ยังหุงข้าวอยู่เนาะตอนนี้ก็ และสาวทองก็หุงข้าวสุกพุ้นแหละ จั่งสิได้เฮ็ด จั่งสิมาอันผัด มื้อนี้ก็พาเพิ่นแวะมันนี่มาด ซื้อขนมซื้อหยังเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดไปพอดี 200,000 เป๊ะเลย สั่งกาแฟ ลูกชายก็ มาไหมลูก มาแกะกระดาษออกให้แม่นะวะ แกะออกมาให้แม่แน่หนึ่ง มาวางไว้ แม่สิไว้เช็ด เจ้ากินเบิดบ่โออิชิเจ้านะ แม่ว่าสิขอกินนะ
เอ้ย ไปเรียนก่อน
ฮะ กินบ่ตำบักหุ่ง ป้าจ้อย
ไม่อยาก ไม่อยาก เอาจะได้ไหม
เอาลูก เอาวางไว้โต๊ะอันนี้
มันแกะยังไงวะ
เพราะมันมีอันนั้น ความหนาแล้ว เออ น่ะ มันมี เจ้าสิกินบ่ข้าวตอนแลง ฮะ เจ้าสิกินบ่ข้าวตอนแลง บ่ลูก เจ้าสิกินอยู่บ่ข้าวตอนนี้ ใส่มีหยังแน่มาเฮ็ดการบ้านแม่ บ่ลูก มีหยังแน่มื้อนี้มาเฮ็ดการบ้าน
เฮ็ดหยัง
บ่ มาให้แม่เบิ่งแน่
อ้าว สิเป็นหยัง
ฮะ
ปกติ
เออ เอามาเบิ่งดู อยากเบิ่งนี่ เรียนไปฮอดไสแล้ว ตัวหนังสือ
เอา ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
เออ เป็นแนวใดตัวหนังสือนะ เบิ่ง แม่เบิ่งแน่
เบิ่งแม่จะเอาไปเมียนเบิ่ง
เอาสร้างว่าแท้
อ่ะ เจ้าบ่อยากเบิ่งเนาะ
เอา อยากเบิ่งกะเบิ่ง การเรียนไปฮอดไสแล้ว
เอาเบิ่งอีกเนาะ
เอา มือแม่เปื้อน
เอา
เปิดให้แม่เบิ่งแน่ลูก
ค่ะ
ใส่ เบิ่งลูก
นี่ นี่
เอาเบิ่งจะดี
นี่
อ่านว่าจังได
อ้าว บ่จักนะ
เอา เป็นหยังเรียน
ไปสิสอนอ่านเบิดนะ เอาแกยังจำบ่อยากได้อะ
อ้าว เพิ่นสอนอ่านหยังแน่จ้ะ
เนี่ยฉันอ่านให้เบิ่งแน่
เอาก็แม่ถามลูกมันเด้ เอาตัวไปเรียนเนาะ
อ่านบ่เป็นเนาะ
ฮะ
เขาอ่านนี่บ่เป็น
บ่อ่านได้สะเป็น
อ่านนี่ก็บ่เป็น
เอาเพิ่นบ่ได้สอนบ่คะ
เพิ่นจะอ่านก็มาดู
เอาคือเป็นจังซี่ เบิ่งนี่
เนี่ย
เพิ่นสอนอ่าน ลูกบ่อ่านเลยเนี่ย
อ่านอยู่
อ่ะ ก็ลืมจ้ะ บ่ได้จักโตนี่ บ่ได้จักโตนี่ ได้คือบ่อ่านจ้ะ อ่านให้แม่ฟังดู พ่อแม่แห้ง
อ่านบ่เป็น
เจ้าบ่เป็นหรือว่าเจ้าอันบ่อยากอ่าน บ่เฮ็ด ปีหนึ่งถ้าบ่เป็นนี่กะแม่สิเว้าแล้วแม่ก็ได้ ไปบวชบัด เจ้าอยากไปอยู่โรงเรียนประจำบ่ เพิ่นให้เฮ็ดหยังแน่การบ้านมื้อนี้
บ่
ฮะ
เฮาก็เฮ็ดเองเฮา
เอา คือเจ้าว่าบ่ฮู้
ก็สิไปเฮ็ดอีก
ฮะ
ก็ไปเฮ็ด
เฮ็ดแนวใด ฮะ
เจ้าบ่เข้าใจหรอก
เออ แม่บ่เข้าใจ แม่ก็อยากฮู้ว่าเพิ่นให้เฮ็ดหยังแน่
สระอา
สระอา เออ เจ้าก็ตอบแม่มาส่ำนั้นแหละ เป็นหยังคือว่าบ่ฮู้ บ่ฮู้โลด เอาไปเอามาแม่ส่งเรียนแม่ก็เบิดกำลังใจเนาะ บ่แม่แวะไปซื้อขนมขนมให้ อยากลูกอยากได้ไปสั่งก็ซื้อให้ ลองสากเบิ่งใหม่ติ
ปุ่นอยู่ใน
เจ้าออกมาสากเลย
อ้าว บ่ได้ดินค่ะ
บ่ เอามาสากเลย
อยู่สากใน ก็บอกไปสากแม่บ่มี
บ้า บ่มีโตคือบ่ออกมานอกซะ ใส่ก็ได้ เว้ายาก เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยนำลูกนำเต้าแต่ละมื้อ เว้ายากก็ซะ ไปเล่นเลย โอเค พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวทองก็สิมาผัดข้าวบัดนี้เนาะ ผัดข้าวให้น้องสาธิต เพราะว่าต้องเฮ็ดไว้เลยพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย เมื่อย ตอนนี้ก็สิเจียวกระเทียมลงไปเลย สิเฮ็ดข้าวผัดกุ้งมื้อนี้เนาะ สิเฮ็ดข้าวผัดกุ้งให้ทั้งลูกชายคือเก่า ไปโรงเรียน เอา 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 มันจะเป็นเบอร์เบอร์ อ่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาใกล้หลายมันเบลอเนาะ ตอนนี้เราก็สิเจียวกระเทียมเข้าไปเลย นี่สิเฮ็ดอันผัดกะเพรากุ้ง บ่แม่นผัดกะเพรา ผัดข้าวผัดกุ้งเนาะ แต่ทองก็ลืม เฮ็ดข้าวผัดไว้ให้เพิ่น มื้อเช้าก็เอาไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จักไปไสละ ใส่ไข่ลงไป เพื่อตอนเช้าเฮาสิบ่ได้รีบเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันเฮ็ดตอนแลงไว้ กินตอนแลงพร้อม ว่าป้าสาวทองบ่ได้กินแล้ว ว่าสาวทองบ่ได้กินข้าวแลง มันก็เฮ็ดให้เพิ่นซื่อ ยังบ่มา ปานนี้ก็ได้ ทองสิผัดเครื่องมันก่อน สาวทองสิผัดเครื่องมันไว้ แต่สาวทองสิเอาข้าวมาบัดนี้ มื้อนี้สาวทองสิผัดหม้อใหญ่ๆ เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผัดไว้ให้ชายกิน เพื่อเพิ่นกินตอนเช้าตอนแลงเลยเนาะ โอ้ ยังไงเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดไว้เพื่อเพิ่นมากิน บาดนี้จักอยู่ไสลูกก็ได้ ฮ้อนก็ฮ้อน พี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแต่ว่าแต่เป็นเนาะ ตักไปใหม่ แล้วแต่ผู้ใดสะดวกเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบใดก็ได้ แต่ส่วนตัวสาวทอง สาวทองเฮ็ดแบบนี้ ฮ้อนเลย อากาศก็ฮ้อนแต่ว่าแต่เป็น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เตรียมไว้ให้ลูกทุกอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังลูก ได้สิกินบ่ข้าวนี่
กินน้ำก่อน
ต้องก็สิโรยผักเลยบัดนี้เนาะ โรยผักลงไป ข้าวผัดกุ้ง น้องสาวทิพย์ก็กลับมาพอดี บ่ได้กินแล้วลูก ฮะ
พอได้เป็นสีแดงนะ เอาได้แล้วแม่แล้ว
เออ
คือจะเอามาใส่สีแดงได้
บ่ได้กินแล้ว ค่อยสิไปถิ่มมันเนาะ แกงนี่แกงเนาะ โอ้ ไฟคือดับบ่ เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ข้าวผัดกุ้งของลูกชายเนาะ ไป โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่า เดี๋ยวไปให้ลูกชายกินก่อน บ่เข้าบ่ลูก สากหัน เป็นที่เรียบร้อย ข้าวผัดกุ้ง กุ้งให้ลูกชาย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ
แม่ตกบาทเดียว
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เบิดสุผู้